สวัสดีค่ะสองนำ channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบนะคะ อยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือที่ชาวทุ่งสงเรียกว่าสวนรอห้านะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไฟค่ะ
นะคะบรรยากาศพี่ถูกยืนพี่ถูกยืน บุญ เอยืนแล้วลูก สวยไหมคะพี่บุญพี่บุญรีวิวหน่อย พี่บุญรีวิวหน่อย
ไฟเนี่ยไฟสวยมากเลยอ่ะ
สวยไหมคะ เอาพี่ถูกรีวิว
ไปดูทางนู้น
เอาทางนู้นอ่ะไป
เดี๋ยวเห็นลูกโป่งยักษ์
น่าไปเลยคนเยอะเลย
เฮ้ย
อ่ะสองนำสองนำไปลูก ไปยืนตรงไฟ พี่บุญพี่บุญนั่งนู้นพี่บุญยืนตรงนู้นตรงสวัสดีปีใหม่นู้น นี่เป็นไฟสวัสดีปีใหม่นะคะ สี่นะ อ่าพี่นำสุขนี่ ตาลายไหมลูก เนี่ยค่ะ ตาลาย อากาศดี นะคะ แล้วเรา บุญ อะไรคะกินไหมกินกินปูอัดก่อนไหมคะ อ่ามุมตรงนี้นะคะเป็น ต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ นี่นะคะ บุญ เอาเข้าไปข้างใน นี่นะคะ ในนั้นแหละ